안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BABYMONSTER กันวันนี้เนี่ยแฟนๆนะครับแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักไปเจอเด็กๆที่หน้าตึก YG อีกแล้วนะครับ เริ่มกันที่โมเมนต์ของ Chiquita มักเน่ของ BABYMONSTER กันเลย วันนี้นะครับแฟนๆเนี่ยได้ไปเจอกับ Chiquita และในตอนนั้นเนี่ยก็มีแฟนคลับนะครับกำลังขอลายเซ็น Chiquita อยู่เลย น้องเนี่ยยกมือสวัสดีแฟนๆด้วย แล้วก็แจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับไปนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ใกล้จะเดบิวต์แล้วเนี่ยอาจจะทำอะไรได้ไม่มาก หรือว่าโจ่งแจ้งไม่ค่อยได้นะครับ ก่อนที่จะแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับไปเนี่ย Chiquita ก็แอบแอบชำเลืองนะครับไปดู staff หรือว่าทีมงานก่อนว่าเอ๊ะมี manager หรือ staff เนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่าถ้าหากว่าให้ลายเซ็นไปจะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าน้องเนี่ยให้ลายเซ็นไปหรือเปล่า แต่ว่าแฟนๆเนี่ยเอ็นดูโมเมนต์นี้กันมากๆ ที่แบบอยากจะให้แฟนคลับ อยากจะเขียนลายเซ็นให้จริงๆ จริง ๆ เลย แต่ว่าก็กลัวจะโดน staff ดุเหมือนกันนะครับ ก็ลังเลใจอยู่เหมือนกัน แต่ความน่ารักนี้เนี่ยทำเอาแฟนคลับใจละลายกันไปแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้ลายเซ็นไม่เป็นไรเลยนะครับ แต่ว่าได้เห็นความน่ารักและโมเมนต์ของ Chiquita แบบนี้เนี่ยก็ดีใจมากๆแล้ว นอกจากแฟนๆจะเจอ Chiquita นะครับก็ยังเจออีกหนึ่งสาวญี่ปุ่นนั่นก็คือ Asa นั่นเอง เดินตุ่ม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 ออกมาจากตึก YG นะครับแบบว่ารวดเร็วมากๆ โดนแซวท่าเดินไปอีกหนึ่งนะครับว่าเดินแบบโคตรเท่โคตรแมนเลย แต่ว่าตัวจริงแล้วเนี่ยนุ่มนิ่มมากๆ ไม่รู้ว่า Asa เนี่ยรีบไปไหนหรือเปล่านะครับแฟนๆเนี่ยเจอว่ารีบเดินออกมาจากตึก YG แล้วก็ดูเท่มากๆด้วยการแต่งตัวนะครับเหมือนว่าจะซ้อมกันมาหรือเปล่าซ้อมเต้นแน่เลย แต่งตัวทะมัดทะแมงแบบนี้ จากที่แฟนๆนะครับไม่ได้เห็นไม่ได้เจอ Asa กันมานานครั้งนี้เนี่ยได้เจอ Asa อยู่หน้าตึก YG แล้วด้วย ดูว่าในช่วงวัน สอง วันนี้เนี่ย BABYMONSTER เขานัดรวมตัวกันสำหรับการประชุมการเดบิวต์หรือเปล่านะครับที่ตึก YG อันนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งสถิตินะครับที่เกิดขึ้นกับ BABYMONSTER นั่นก็คือยอดวิวนะครับยอดวิวแบบว่าโดยรวมเลยของ Baemon ตอนนี้เนี่ยทะลุ สี่ร้อย ล้านบน YouTube ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งยอดวิวทั้งหมด สี่ร้อย ล้านกว่าวิวนี้นะครับก็มาจากคลิปวิดีโอทั้งช่อง YouTube ของ YG ด้วยที่เปิดตัว BABYMONSTER มาในตอนแรก แล้วก็ช่อง Official YouTube ของวงเองนะครับ BABYMONSTER นั่นเอง รวมกันแล้วเนี่ยทะลุ สี่ร้อย ล้านไปเรียบร้อยบน YouTube นะครับเป็นศิลปิน K-pop กลุ่มแรกเลยที่สามารถทำได้ ด้วยการที่ยังไม่ได้เดบิวต์ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ายอดวิวเนี่ยเกินต้านสุดๆ บอกเลยว่าถ้าหากเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยเตรียมคูณเข้าไปได้เลยนะครับมันจะเยอะกว่านี้อีกหลายเท่า นี่ก็เป็นเรื่องราวที่แฟนๆเนี่ยไปเจอทั้ง Chiquita แล้วก็ Asa นะครับรวมไปถึงสถิติของ BABYMONSTER ที่เรานั้นนำมาเสิร์ฟให้แฟนๆทุกคนได้ฟังกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง